สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับนิดในช่อง NidaVariety อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะนี่ก็มีตัวช่วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องบำรุงเส้นผมอีกเช่นเคยนะคะ แต่เป็นตัวช่วยที่เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะ ไม่มีเวลาไปหมักแบบสูตรโน้นสูตรนี้จากธรรมชาติ หรือว่าสูตรที่ต้องใช้เวลาหมักเป็น 30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงนะคะ อันนี้จะเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะคะ เพราะว่าใช้เวลาแค่ 1 นาทีนะคะ นั่นก็คือตัวนี้นะคะ ซึ่งมีขายในเซเว่นด้วยนะคะทุกคน Dove One Minute Super Mask นะคะ มันเป็นตัวเซรั่ม booster อีกตัวหนึ่งก็คือเคราตินทรีทเมนต์นะคะ ซึ่งเขาแนะนำให้เอามา หมักกับผมนะคะ ก็คือให้เอามาทำทรีทเมนต์ผมนั่นเองนะคะ เป็นการบำรุงผม แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปล้างออกนะคะ ใช้เวลาแค่ 1 นาทีเองค่ะทุกคน ก่อนไปดูวิธีการหมักผมหรือลงทรีทเมนต์ผมของนิดนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้นิดด้วยนะคะ ไปชมเลยค่ะ
เรามาผสมตัว Dove One Minute Super Mask กันค่ะ มันจะเป็น 2 ส่วนนะคะ ก็คือฝั่งซ้ายมือก็คือเซรั่ม booster แล้วก็ฝั่งขวามือเป็น Keratin Repair Treatment นะคะ วิธีทำก็คือเราก็พับครึ่งนะคะ แล้วก็บีบตัวครีมและเซรั่มแล้วก็ตัวเคราตินรวมด้วยกันนะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็เอามาหมักผมได้เลยนะคะ
ทุกคนเดี๋ยวนี้มาเริ่ม ทำการหมักทรีทเมนต์ตัวนี้ให้ดูนะคะ ตอนแรกนี่ก็แบ่งผมเป็น 2 ช่ออย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าให้ชโลมลงบนผมที่เปียกนะคะ ก็ เอามาชโลมแบบนี้ เน้นที่ปลายผมนะคะ เริ่มจากตรงกลางแล้วก็ให้เน้นที่ปลายผมแบบนี้ อย่างนี้นะ กลิ่นมันจะหอมมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครผมยาวกว่านี้หรือว่าหนากว่านี้อาจจะต้องใช้2ซองด้วยกันนะคะ สำหรับนิดก็คือโอเคแล้วนะคะ หลังจากที่หมักส่วนปลายนะคะ ตรงกลางถึงปลายผมเสร็จแล้วส่วนที่เหลือเราก็เอามาลงให้ทั่วอย่างนี้นะคะ ถ้ามีครีมเหลือนะคะ ที่อยากให้เน้นก็คือเน้น จุดที่ผมเสียเยอะๆนะคะ ให้หมักลงไปให้เต็มที่เลยนะคะ เสร็จแล้วใช้เวลาหมักแค่1นาทีนะคะ แล้วก็ไปล้างออก เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันค่ะ นี่นะคะทุกคน พอหลังจากที่ล้างออกสภาพผมนี้ก็ประมาณนี้นะ ถามว่าดีไหมดีนะคะ แล้วก็ประหยัดเวลาด้วย ถ้าใครที่แบบผมเสียแล้วก็ ต้องการบำรุงแบบเร่งด่วนนะคะ ลองใช้ตัวนี้ดูนะคะ
เป็นไงคะ เห็นวิธีทำกันแล้วใช่ไหมคะ และก็รู้ผลลัพธ์แล้วนะคะ แนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเวลานะคะ ไปเซเว่นเลยค่ะ ใช้เงินแก้ปัญหานิดนึง แต่สามารถช่วยบำรุงเส้นผมนะคะ ช่วยฟื้นฟูผมที่มันเสียนะคะ ให้มานุ่มสลวยได้นะคะ ลองไปซื้อใช้กันดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเวลาเหมาะมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นี่ก็มาแนะนำเคล็ดลับผมสวยใน 1 นาทีนะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็แชร์ต่อได้นะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน นิดไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ